ตอนนี้คุณกำลังฟัง Johnny 101 Podcast
วันวันไม่ทำอะไรเลย ดูแต่หนัง
เทปนี้ว่ากันด้วยภาพยนตร์ไทยเรื่อง 4kings อาชีวะยุค 90 หนังเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โปรโมทหนักไม่ใช่เล่นนะครับ เพราะอยู่ในหลากหลายสื่อมาก ขณะผมเดินไปแค่ปากซอยบ้านนี่ก็ยังเห็นใบปิดหนังทั้งแบบแผ่นแล้วก็แบบจอ อีกทั้งในสื่อออนไลน์นี่ก็มีไปสัมภาษณ์กันอยู่หลายที่มากนะครับสำหรับทีมงานผู้กำกับนักแสดง รวมไปถึงคลิปหลายคลิปที่เขาออกมาแชร์เรื่องราวในอดีตกันนะครับกับบุคคลที่เป็นต้นแบบให้กับตัวละครในหนังเรื่องนี้ก่อนที่จะพูดคุยรีวิวความรู้สึกหลังดู ก็ต้องออกตัวก่อนเลยว่าผมไม่ได้มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับ สี่สถาบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอินบูชนกนก และตัวชีวิตผมเนี่ยไม่ได้อยู่ในจักรวาลเดียวกับพวกนี้เลย ก็ได้แต่เห็นแค่ในข่าวเหมือนที่ทุกคนเห็นเหมือนกันนี่แหละว่าเวลามันมีเรื่องกันน่ะก็ได้แต่ดูแล้วก็คิดตามว่า มันจะทำไปทำไมว่ากระบวนการคิดเนี่ยคืออะไร แค่นั้นเลยครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกในชีวิตผมเลยนะที่ก่อนเริ่มหนังเนี่ยไม่มีใครยืนแม้แต่คนเดียวเลย <laughs> อ่ะก็ไม่ว่ากันนะครับ ตรงนั้นเป็นประสบการณ์ใหม่ในโรงแล้วกันนะครับ ถือว่ามองในแง่นั้น มีความรู้สึกหนึ่งก่อนไปดูในโรงนะครับว่า 4 Kings เนี่ยผมกลัวมาก ผมเกรงมากมันจะกลายเป็นแค่หนังนักเลงตีกัน แล้วก็ดูเป็นการแบบ ถ่ายงานภาพแบบดูแบบราคาถูกอะ แต่ก็ไม่ได้อยากตัดสินหนังแบบเร็วเกินไปอะไม่ว่ารีวิวจะออกมายังไงเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยตาตัวเอง ต่อให้ไม่ดูในโรงก็ตาม ลงสตรีมมิ่งก็ต้องดู ถึงจะพูดได้เต็มปากว่าเราชอบหรือไม่ชอบ หรือจะแค่รู้สึกเฉยๆ ผมก็เลยเตรียมการบ้านก่อนไปดูนิดนึง พูดถึงค่ายหนังเนี่ยชื่อค่ายว่าเนรมิตหนังฟิล์ม ผมเห็นค่ายเนี่ยเขาโปรโมทใน ad Facebook ว่าเขาต้องการคนทำงานทั้งเขียนบท ตัดต่ออะไรต่างๆเนี่ยครับ ซึ่งผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาอยากเขียนบทก็เลยส่งไปให้เพื่อนเนี่ยส่งงานไปดู ก็ได้รู้จักค่ายนี้ก่อน ซึ่งมารู้ภายหลังว่าอ๋อ 4 Kings เป็นหนังที่ค่ายนี้เขาทำนะ แล้วก็ไปหาดูว่าไอ้โปรเจกต์เนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ก็เลยไป อ่านเจอเรื่องของผู้กำกับนะครับ ชื่อคุณพุทธิพงษ์นาคทองเนี่ย เขาเริ่มจากเป็นผู้ช่วยผู้กำกับตี slate ในกองถ่ายเนี่ยให้กับต้อมยุทธเลิศนะครับ แล้วก็ได้มาคุยกันว่าอยากจะทำอะไรเป็นของตัวเองไหม ก็เลยดึงความเป็น passion ที่จะเล่าเรื่องตัวเองเนี่ยก็เลยเป็นหนังเกี่ยวกับ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับเขาคือเป็นนักเรียนช่างกลอาชีวะ จนมาเป็นหนัง demo หนังสั้น 15 นาที แล้วก็อีกอย่างหนึงเนี่ยเขาได้เจอพี่เป้อารักษ์เนี่ยในกองถ่ายด้วยก็เลยแบบ เขียนบทเขียนอะไรแล้วก็ทาบทามมาเล่นเนี่ยอยู่นานละ พูดถึงตัวหนัง 15 นาทีเนี่ยก็คงมีกระแสอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมเนี่ยมาดูภายหลังนะ แล้วเชื่อว่าตามกระบวนการผู้กำกับก็คงส่งหนัง demo เนี่ยไปหาค่ายให้ลงทุนสร้างให้ ทุกอย่างก็ถูก develop มากลายเป็นหนังเรื่องนี้ครับทั้งข้อมูลจริง บุคคลนู่นนี่นั่น character อุปนิสัยที่จะอิงมาใช้ในหนัง ประสบการณ์ต่างๆของช่างกลอาชีวะยุคสมัยนั้นยุค 90 ก็เกลาบทเขียนบทกันออกมา ท้ายสุดจนผสานออกมาเป็นหนังเต็มๆเรื่องเนี่ย 4 Kings อาชีวะยุค 90 การนำเสนอของหนังเนี่ยต้องบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่หนังแอคชั่นเพื่อเชิดชูความเป็นนักเลงแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งเปิดเรื่องมาเนี่ย ก็ไม่ได้ทำให้ความรู้สึกในการที่แบบมีเรื่องกันเนี่ยมันดูเท่ แก่นของเรื่องเนี่ยนิยามแนวมันน่าจะเป็นแนวดราม่าตามติดชีวิตช่างกลอาชีวะ แล้วก็เป็น coming of age ในช่วงวัยนั้นๆ จบด้วยแบบสอนใจกันแบบไทยๆนะครับ อ่ะเตือนนิดนึงก่อนนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะพูดถึงเนื้อหาสำคัญนะครับ มี spoil แต่ผมไม่ได้มาเล่าหนังทั้งเรื่องนะฮะ บางทีอยากจะพูดถึงฉากไหนผมก็จะพูดเลยนะครับ อาจจะมากจะน้อยอะไรก็ หนังเข้าหลายวันแล้วนะครับ แล้วกำลังจะเดินหน้าสู่ 100 ล้านละ ก็ต้องพูดกันได้ละณเวลานี้นะ พูดถึงความเป็นแอคชั่นในหนังเรื่องนี้ดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นแอคชั่นยังไงทำไมผมถึงพูดถึงว่ามันเป็นดราม่า คือฉากแอคชั่นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าฉากตีกันเนี่ยมันไม่ได้เยอะเลย นับซีนได้นะฮะ แถมภาพที่ออกมาเนี่ยออกจะดูมั่วชุลมุนด้วย ทุกครั้งที่มันมีเรื่องกันเนี่ยมันจะตามมาด้วยเรื่องของผลกระทบจากสิ่งที่ทำลงไปนะครับ ก็เจ็บตัว ไปโรงพยาบาล แล้วก็กลับบ้านก็มีดราม่าอีกนะครับ โดนด่า แน่นอนดูแล้วก็ต้องตั้งคำถามสงสัยว่าทำไมเจอกันหน้ากันต้องตีกันทุกครั้งวะ คือตัวหนังเนี่ยไม่ได้ให้คำตอบเราแบบตรงๆนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของ ความคึกคะนองในช่วงวัยนะครับ วัยที่มันจะต้องพุ่งชน สิ่งแวดล้อมบรรยากาศเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีของสถาบัน อยากจะเกิด อยากจะดูเท่ อยากจะได้รับการยอมรับ ก็จะเป็นภาพแบบให้ความสำคัญกับพวกพ้องมากกว่าจะเป็นอนาคตของตัวเองกับความรับผิดชอบบางอย่าง เปรียบกับเพลงเพลงหนึ่งนะครับที่ใช้ความรู้สึกมากกว่าจะเป็นตรรกะและเหตุผลก็คือเพลงแดงกับเขียวของคณะ Taitosmith ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นนักแสดงนำของหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับ กับท่อนที่มีเนื้อหาว่าเพื่อความยิ่งใหญ่และผู้หญิง ทุกคนต้องเรียกกูว่าสิงห์ใหญ่ ขอโทษทางวงด้วยนะครับ ที่ผมชอบเอาไปร้องแซวคนอื่นแซวเพื่อนว่า เพื่อความตอแหลเรื่องผู้หญิงนะครับอย่าว่ากันเลย <laughs> อ่ะเข้าเรื่อง ผมว่าพูดถึงเรื่องเพลงกันก่อนดีกว่านะครับไหนๆก็ แวะมาจนได้นะ ผมว่าเพลงประกอบเรื่องนี้เป็นเพลงที่ลงตัวเพลงหนึ่งเลยนะ ก็คือเพลงนักเลงเก่าที่ได้ Taitosmith มา featuring กับ D Gerald นะครับบิ๊ก D Gerald ก็ทั้งคุณจ๋ายคุณบิ๊กเนี่ยเขาเป็นนักแสดงในหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับ เป็นนักร้องแล้วก็มาเล่นหนัง ว่ากันง่ายๆอย่างนั้นเลย คนหนึ่งเรียนการแสดงนะครับ อีกคนหนึ่งก็ อยากเข้ามาแสดงหนัง เห็นทางค่ายเขาประกาศ cast ก็เลยส่งตัวเองเข้ามานะครับ ก็ได้บทด้วยก็คือคุณบิ๊ก D Gerald ก็ยินดีด้วยนะครับ บทนั้นคือญาติเด็กบ้านนะครับ วันก่อนเนี่ยผมเห็นใน Facebook นะ คุณเต๋อนวพลนะครับผู้กำกับเรื่องฟรีแลนซ์ก็โพสต์เกี่ยวกับหนังเรื่อง 4 King แล้วก็มีคุณดีเจอราร์ดเนี่ยเขามาคอมเมนต์ทำนองว่าถ้ามีบทให้เขาเนี่ยเขาอยากเล่นหนังอีกนะ ก็รอให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองนะครับในเส้นทางสายการแสดงนะครับที่นอกจากจะทำงานเป็นศิลปินอยู่นะตอนนี้นะ พูดถึงนักเลงเก่านะครับเป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่าผมฟังแล้วชอบนะด้วยความเป็นร็อกกับแรปเนี่ยประสานออกมาได้อย่างลงตัว ทำให้นึกถึงตัวเองตอนป.1 ที่ชอบฟังแนว nu metal มาพูดถึงเรื่องนักแสดงตัวละครแล้วก็การแสดงของเรื่องนี้ดีกว่านะผมว่าการแสดงเนี่ยอยู่ในจุดที่ รับได้ ก็จะมีแค่บางตัวที่มันอาจจะต้องล้นมากด้วยความเข้มข้นของตัวละครอย่าง ญาติเด็กบ้านเนี่ยซึ่งผู้กำกับบอกว่าเป็นตัวละครที่ทำการบ้านเยอะก็คือมันยากมันอาจจะเล่นล้นๆบ้างนะครับด้วยความใหญ่หัวเราะ บางคนเนี่ยเปรียบเป็นโจ๊กเกอร์ผมว่าก็อยู่ในจุดที่ ก็พอทนอยู่นะครับจะมีการเล่นใหญ่อยู่บางจุด ตัวละครที่ดูจะเต็มกราฟอีกตัวหนึ่งก็คือตัวละครรูแปง1ใน3หน่ออินทละ มันจะมีคำพูดที่มันตลกเดียในเรื่องที่มันชอบพูดนะว่าแบบไอ้กลวกประมาณนี้ครับ <laughs> อาจจะดูเหมือนจะล้นๆไปบ้างนะครับแต่ว่าก็พยายามจะเข้าใจว่า ตัวจริงพี่รูแปงเนี่ยคงจะมีความเป็นมาดกวนอยู่อย่างนั้นแหละฮะแต่ผมค่อนข้างชอบนะฮะเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในตัวที่มันเรียกเสียงฮามันเป็นตัวตลกเพราะว่าในตัวละครในหนังเนี่ยคือออกจะไปในทางที่เท่ๆนิ่งๆซะมากกว่านะครับ มีนักแสดง2คนนะครับที่ผมมองว่าเล่นได้ดีนะแล้วผมรู้สึกผมชอบแต่เป็นตัวสมทบนะก็คือตัวละครอย่าง แม่ของดาอินทละก็คือแม่ของพี่เป้คนที่รับบทก็คือคุณสุกัญญามิเกล ก็ จะเล่นแบบธรรมชาติเย็นๆดูอบอุ่นดีนะฮะ แต่จุดจบของตัวละครเนี่ยที่หนังเล่าทิ้งเอาไว้ก็ คือ ลั่นทดนะฮะและหนังก็ไม่ได้ทำให้เราเห็นภาพนั้นนะครับแค่แบบไปเล่าว่า โดนเด็กแถวนั้นฆ่าตายนะครับในตอนจบผมแค่รู้สึกว่าหนังต้องหาทางลงแบบเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย <laughs> นะครับ คือว่าง่ายๆว่าตัวละครดาหรือว่าพี่เป้เนี่ยมีลูกก็ไม่ได้เลี้ยงลูกนะทุกคนรู้ตอนจบ ตัวแม่พี่เป้เนี่ยมีหลานก็ไม่ได้เลี้ยงหลานอีก ผมว่าจะเจาะลงไปในส่วนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบหนังนะครับเอาประการแรกเนี่ยผมชอบในส่วนของงานภาพเรื่องนี้นะผมมองว่า มันมีสถานที่ที่ธรรมดาที่เราแบบจับต้องได้เยอะนะไม่ว่าจะเป็นร้านกินเหล้าร้านชำเล็กๆหรือว่าร้านจิ้มจุ่มแต่เขาถ่ายออกมาได้น่าดูนะดูไม่ได้จะขัดเขินอะไร แล้วผมชอบการ grading สีในหนังด้วยครับในช่วงที่เป็นวัยรุ่นยุคฟันแทงนะครับรู้สึกว่าชอบ โทนมันจะออกเป็นแบบฟิล์มนิดๆนะฮะเหมือนเข้ากับยุคบรรยากาศ 90 นะครับซึ่งมันไม่ได้เก่ามากแต่มันก็ดูรู้ว่ามันแบบ มันแก่ลงมานิดนึงอะไรทำนองนี้นะฮะ คือก่อนไปดูเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ผมไม่อยากเจอผมไม่อยากเจองานภาพที่ดูไม่เป็น cinematic ดูเหมือนคลิปที่เราถ่ายๆกันนะครับดูเหมือนแบบคลิป YouTube คลิปวิดีโอ vlog บ้านๆอย่างนั้นนะครับ อันดับ2คือผมชอบเคมีของนักแสดงนะครับผมชอบ cast ก็คือบุคลิกทุกคนเนี่ยดูเป็นโทนแบบ หนวดหน่อยอย่างเงี้ยฮะดูมีความแบบเซอร์เซอร์หน่อย ตอนเด็กเนี่ยผมมีโอกาสได้ดูหนังเรื่องนึงนะครับชื่อหนังว่าถนนสายนี้หัวใจข้าจอง คนที่เล่นเนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์เพลงเป็นนักดนตรีที่ผมชอบมากก็คือพี่เจมณฑลจีลา แห่งสมุทรปราการซาวด์ แล้วคือต้องบอกว่าบุคลิกพี่แกจะให้ความรู้สึกเป็นนักเรียนนอกมากกว่าจะมาเป็นนักเรียนเด็กช่างกลอะไรพวกเนี้ย คือแกจะดูหล่อขาวใสดูเป็นบอยแบนด์นะครับ ผิดกับเรื่องนี้นะครับ 4kings ก็ให้ความรู้สึกว่าดูเชื่อได้มากกว่าว่าพวกเขาเป็น อาชีวะช่างกลจริงๆ แต่ปัญหาคือเรื่องอายุนักแสดงนะครับทุกคนก็จะใกล้จะ30แล้วก็30กว่าเลยไปแล้วนะครับ ก็ไม่ใช่เด็กเท่าบทที่ได้รับในหนังนะฮะ อย่างตัวพี่โจ๊กเนี่ยพี่โจ๊กคารินที่เล่นเรื่องโกคลับนะฮะเขาก็เหมือนจะ40แล้วไหมผมไม่แน่ใจ แกจะดูมีความเป็นจอห์นเมเยอร์นิดๆนะฮะ แล้ว มีเรื่องตลกอยู่เรื่องหนึ่งนะครับคือ พี่โจ๊กอัครินเนี่ยเขาเคยเล่น 4kings เรื่องอื่นมาก่อนนะครับซึ่งอยู่ใน Netflix ชื่อเรื่องว่า 4 Kings สีเลียงเซียนโต๊ดอะไรสักอย่างจะเป็นหนังแนวการพนันเบาสมองอะไรสักอย่างนี่แหละครับ <laughs> ไม่ใช่บทมดประชาชนที่เราเห็นกันในหนังนะครับคนละเรื่องกันนะครับ ผมลงเรื่องของเคมีนักแสดงนิดนึงครับผมว่าไอ้สามหน่ออินทราเนี่ยดูจะตัวเนี่ยตัวบิลลี่ตัวดาตัวรูแปงเนี่ยดูเป็นเพื่อนกันจริงๆนะครับเพราะว่า ผมไม่แน่ใจนะผมได้ยินสัมภาษณ์ว่าพี่เป้เนี่ยเขาไปนอนบ้านสองคนเนี่ยให้มันแบบคุ้นเคยกันนะครับให้ดูเป็นเพื่อนเป็นกลุ่มก๊วนเดียวกัน แล้วก็มีซีนหนึ่งที่ผมว่า เป็นซีนเล่าที่ดีนะครับไอฉากที่อยู่ในบ้านเมตตาเป็นสถานพินิจใช่ไหมฮะ ก็จะเป็นสามหน่อจากคนโรงเรียนนะครับเป็น โอ๋ประชาชล เอก บูรณพันธ์ใช่ไหมฮะแล้วก็ตัวบิลลี่อินทระเนี่ยอยู่ด้วยกัน คืออยู่ในนั้นเนี่ยไม่มีสถาบันทั้งนั้นนะครับก็ถูกดัดสันดานไปตามท้องเรื่องแล้ว ตัวละคร3ตัวเนี่ยมันมาจากคนละที่กันมันตีกันมาก่อน มันมีเรื่องกันมาก่อนแล้วมันถูกจับเข้ามาเจอกัน บทสนทนาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ดูเป็นบทสนทนาที่เป็นมิตรภาพระหว่างลูกผู้ชาย ผมว่าเป็นเคมีที่ลงตัว มีความชอบอีก2อย่างอันนี้ส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับผมชอบงาน production ชอบรายละเอียดที่เขาเตรียมมาแบบ ขวดน้ำที่เขาใช้ในเรื่องเนี่ยจะเป็นขวดน้ำแบบ ขวดน้ำเปล่าแบบรุ่นขาวขุ่นนะฮะที่ว่าเวลาเราเปิดฝามันจะมีกลิ่นพลาสติกนิดๆมันไม่ใช่ขวดน้ำแบบประหยัดพลาสติกใสๆแบบปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของรองเท้าสกอร์ผมก็ได้ใส่เหมือนกันในยุคนั้น มีเรื่องของตู้เกม arcade ในเรื่องนี้เขาจะเล่นเกม Street Fighter ภาค 2 จากข้อมูลเนี่ยมันเป็นตู้เกม arcade ที่ถูกปล่อยออกมาในปี 1991 ก็ถือว่าทางทีมงานเนี่ยเขาก็ถือว่าเก็บรายละเอียดของ องค์ประกอบตรงนี้ได้ค่อนข้างเนียน คือผมเคยดูเรื่องอื่นมานะครับ ชื่อเรื่องที่แบบย้อนเวลา รู้สึกจะเป็นหนังเรื่อง My Godfather นะครับ เฮ้ยลูกเพ่นี่ลูกพ่ออะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งก็เป็นหนังโทน comedy เลย แต่ว่าไอ้รายละเอียดที่เขา ทำออกมาเนี่ยมันไม่ใช่ยุค 90 ไม่ใช่ยุค 90 มันเก่ากว่านั้นเยอะเลยครับ มันดูแบบ 60 70 อะไรทำนองนั้นนะครับ ดูแล้วก็ขัดใจจริงๆเลยนี่ยังไม่ได้พูดถึงตัวหนังนะครับ เดี๋ยวแม่งยาว <laughs> รู้สึกหนังจะได้พล็อตต้นฉบับมาจากหนังจีนนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นการซื้อลิขสิทธิ์หรือยังไงนะ หรือว่ารีเมคมาเป็นภาพยนตร์ไทย อ่ะกลับมาสิ่งที่ชอบ อันนี้ส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับ ผมชอบองค์ประกอบที่เป็นหินเหล็กไฟ ฉากคอนเสิร์ตหินเหล็กไฟ คือในเรื่องเนี่ยมันมักจะพูดถึง คอนเสิร์ตหินเหล็กไฟแม่งทั้งเรื่อง คือแบบเรื่องใหญ่มากไอ้เหี้ยการที่จะไปดูเนี่ยคอนเสิร์ตหินเหล็กไฟนะเว้ย มึงจะไปหรือเปล่า มึงไปกูไป คือตัวละครในเรื่องเนี่ยเขามองหินเหล็กไฟเนี่ยเป็น สิ่งที่สำคัญกับชีวิตมาก คือแบบเป็นความสุข เป็นการส่งท้ายรสชาติชีวิตที่ยิ่งใหญ่เลยนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าตัวเองไปทับซ้อนกับเรื่องที่เกิดขึ้น กับความรู้สึกตัวละครพวกนี้ได้ก็คืออาจจะฟังดูโง่ๆนะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่เราจัดลำดับความสำคัญกับเรื่องราวในชีวิตแบบผิดๆอ่ะ แต่เข้าใจว่าตัวละครมันด้วยวัยเนี่ยมันคิดไม่ได้หรอก ผมเองก็มีความรู้สึกแบบนี้กับตัวเองนะครับ แบบว่าเฮ้ยกูต้องได้ดูหินเหล็กไฟก่อนไอ้เหี้ยก่อนจะไปเคลียร์อะไรสักอย่าง ก่อนจะไปทำเรื่องที่ต้องรับผิดชอบในภายหลังอ่ะแต่หินเหล็กไฟอ่ะต้องมาก่อน ซึ่งตัวละครดาอินทราเนี่ยที่พี่เป้เล่นเนี่ยคือเขาอ่ะกำลังจะเป็นพ่อคนอยู่แล้ว ซึ่งในเรื่องราวของหนังเนี่ยตัวดาอินทระเนี่ยเขามีแฟน ชื่ออุแล้วตั้งท้อง ในวัยเรียนเนี่ยครับ แต่ว่า ตัวละครดาเนี่ยไม่รู้กูขอดูหินเหล็กไฟก่อนเดี๋ยวกูค่อยไปเคลียร์เรื่องเนี่ยกูจะไปทำให้ทุกอย่างเสร็จสิ้น แต่หินเหล็กไฟต้องมาก่อน นะครับ <laughs> นี่คือมันสะท้อนให้เห็นว่าเฮ้ยมันคือการจัดลำดับความรับผิดชอบนะครับของวัยคึกคะนองณเวลานั้นๆนะครับ ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะมีประสบการณ์อะไรอย่างนี้นะ มันรู้สึกว่ามันจับต้องได้ อ่ะขออีกนิดนึงนะครับกับหินเหล็กไฟ Stone Metal Fire คือ ในฉากที่เล่นคอนเสิร์ตในหนังนะครับ คือวงที่มาเนี่ยพี่โป่งหินเหล็กไฟ พี่ป๊อปเดอะซันเนี่ยคือ เขาก็มาด้วยในวัยยุคปัจจุบันนี่แหละครับ <laughs> ไม่มีเทคโนโลยี deepfake ให้เขาแบบดูหนุ่มขึ้นแต่อย่างใดนะครับในหนัง ยังมีสิ่งที่ชอบอยู่อีกอย่างนึงนะครับ ในช่วงองก์ที่ 3 ท้ายๆของหนังเนี่ยก่อนจะไปจบในฉากปัจจุบันนะจะเป็นฉากที่ ไปฉลองกินกันร้านจิ้มจุ่มนี่แหละฮะ แล้วในฉากในซีนนั้นเนี่ยมันจะมีตัวละครหลายตัวเนี่ยแม่ง ต้องไปกินร้านนี้อย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะ ก็จะมีกลุ่ม อินทละนะครับแล้วก็มีพวกประชาชนมากินก่อนแล้วซึ่งพวกนี้เพิ่งมีเรื่องกันมานะครับในฉากคอนเสิร์ตหินเหล็กไฟ แล้วในเรื่องเนี่ย ไอตัวบิลลี่เนี่ยที่คุณจ่ายเล่นเนี่ยเขาพยายามจะไปเคลียร์ก็คือจะต้องเข้าไปแบบจะไปคุยครับก็คือชงเหล้ามึงชงให้กูกูชงให้มึง แล้วมันจะมีฉากมันจะเล่นกับความรู้สึกคนดูเนี่ยก่อนจะชงเหล้าก็คือจะแบบมันจะตีกันไหมว่ามันจะมีความแบบ suspense อยู่จะ ชักดาบชักมีดมาฟันกันไหม อะไรเงี้ยฮะ คือผมมีความรู้สึกว่าเขาเล่นกับอารมณ์คนดูได้ค่อนข้างดีนะไอความ suspense เนี่ยไอความที่ลุ้นไอความที่ คาดเดาไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อผมมีความรู้สึกว่าไอ้บรรยากาศซีนเนี่ยไม่ค่อยจะได้พบเจอมากนักนะในหนังไทยเรื่องอื่นๆนะครับ โอเคอ่ะ เอ้ยผมลืมพูดถึงนักแสดงคนอื่นๆอีกที่เหลือนะครับมันมีตัวละครที่มาเยี่ยมลูกที่บ้านเมตตานะฮะไม่รู้เป็นตัวละครเอกหรือโอแล้วผมจำไม่ได้ในเรื่อง ทั้งเรื่องตัวละครเนี่ยไม่มีการมาเจาะลึกมากไม่ได้ลำดับอารมณ์มาว่าภูมิหลังเขาเป็นยังไงมันน้ำหนักตัวละครมันเยอะนะครับน้ำหนักไปอยู่กับตัวละครอื่นก่อนหลักๆก็จะเป็นตัวดาตัวบิลลี่อย่างนี้มากกว่านะครับซึ่งตัวละครนี้เนี่ยที่แม่มาเยี่ยมที่คุกเนี่ย คือทั้งเรื่องโผล่มาแค่ซีนนั้นซีนเดียวนะครับมาดื้อๆเลยแล้วก็ต้องมาแสดงแบบเข้าดราม่าทันทีเลยผมว่า เป็นอะไรที่น่าสนใจนะยากมากผมขออภัยที่ผมไม่รู้ชื่อนักแสดงนะครับก็ เป็นตัวละครฝั่งผู้ใหญ่นะครับจริงๆเรื่องนี้เนี่ยมีซีนหลายซีนที่ใช้อารมณ์ดราม่าเยอะในการถ่ายทอดนะครับซึ่ง ร้องไห้กันเยอะมากนะครับเรื่องนี้ ไม่นานนี้ผมเพิ่งได้เห็นตัวละครอุในเรื่องนะครับซึ่งเล่นเป็นแฟนพี่เป้ คือผมเห็นใน Facebook มั้งนะแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์แบบว่าช่องทางในการติดตามเขาอะใน Instagram นะครับเพราะว่าทั้งเรื่องเนี่ยอุเขาจะมาก็ท้องเลยนะครับแล้วจะเล่นเป็น เด็กนักเรียนผู้หญิงที่มีความกังวลตลอดสีหน้าจะแบบกล้าๆกลัวๆอ่ะก็คนท้องในวัยเรียนนะครับ ผมไม่เห็นน้องคนนี้เล่นเรื่องอื่นมาก่อนนะครับถ้าเป็นหนังเรื่องอื่นเนี่ยเขาคง cast คนอื่นมาเป็นแฟนพี่เป้แล้วแหละคนที่แบบ คุ้นหน้าคุ้นตามีชื่อเสียงอยู่นะฮะแล้ว ก็มีคนมาเปิดช่องทางติดตามเขาเนี่ยน่าจะเป็น Instagram นะฮะรู้สึกว่าจะชื่อเนโกะถ้าผิดขออภัยนะครับคือไม่แม่นนักแสดงจริงนักแสดงเรื่องนี้เยอะมาก คือก็ได้เห็นน้องเขาโพสต์รูปในช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กของเขานั่นแหละฮะแล้วจะเป็นรูปตัวละครในเรื่องนี้แหละ ซึ่งภาพที่เห็นในแต่ละภาพเนี่ยหน้าตาจะเหมือนคนที่แบบอยากจะร้องไห้ตลอดเวลาครับอารมณ์แบบว่ากูพร้อมฟูมฟายได้ทุกเมื่อถ้ามึงต้องการ คือน้องเขาก็โพสต์เล่นๆนะครับแล้วก็มันมีโพสต์ว่าเป็นคนตลกนะ ซึ่งหน้าตาตัวละครไม่ตลกมันดราม่านะฮะแล้วก็บอกว่าชื่ออุนะ ซึ่งย่อมาจากคำว่า อูแว อูแวก็อูแวนะครับ มีอีกเรื่องนึงนะครับผมตั้งใจจะเข้าไปดูเฮียแหลม 25 hours อันนี้ผมชอบส่วนตัวนะคือในเรื่องในเฮียแหลมแกออกไม่กี่ซีนนะครับแล้วแกถูกทิ้งท้ายอยู่ในช่วง เครดิตหนังด้วยนะครับที่จะทำนองเหมือนจะปูไปภาคต่อแต่สิ่งหนึ่งที่ผมจำได้จากเฮียแหลมนะครับในฉากที่เป็น แกก็มาฟังเพลงนั่นแหละครับคอนเสิร์ตหินเหล็กไฟแล้วก็พอถึงเวลาช่วงที่จะ ยกพวกไปมีเรื่องตีกันแล้วนะครับแกก็ตะโกนว่า ด้วยโทนเสียงสูงๆของแกนั่นแหละครับว่ากนกโว้ย คือผมขอโทษนะครับผมไม่ได้ล้อเลียนแต่ผมว่าแกมีเสน่ห์นะแล้วผมชอบจริงๆนะฮะด้วยเสียงแกแล้วทำให้ผมนึกถึง ซิงเกิลเพลงต่างๆของ 25 Hours ไม่ว่าจะเป็นสุขขาหนใด อะไรก็ได้ยินดีที่ไม่รู้จัก แรงโน้มถ่วงนะฮะ <laughs> ขอบคุณ 25 Hours ด้วยนะครับทุกวันนี้ก็เป็นอดีตไปแล้วนะ มาว่าถึงสิ่งที่ไม่ชอบในหนังบ้างนะครับสิ่งที่ชอบก็ไล่ยาวไปหน่อยนะเพราะว่า คุยไปเรื่อยนะฮะเอาสนุกด้วย ก็ผมติดการแสดงแค่บางจุดนะฮะบางตัวละครที่ ให้ความรู้สึกเหมือนดูละครไทยสะท้อนสังคมอยู่ยังไงอย่างนั้นเลยนะแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยจะไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับการตัดต่อด้วยนะครับ คือผมคงเข้าใจว่าบทมันมาอย่างนั้นนะครับคือจะมีตัวละครที่ชื่อแอมนะฮะเขาเป็นลูกของ บิลลี่ในเรื่องนะครับซึ่ง จริงๆตัวเขาเป็นลูกที่แท้จริงของดานั่นแหละฮะในเรื่อง ซึ่งทุกครั้งที่ตัวละครเนี่ยปรากฏตัวออกมาเนี่ยเขาจะมาในแนวแบบว่าพ่อ แล้วก็เหยียดหยามด้วย dialogue บทสนทนาที่เหมือนแนวละครสอนใจสะท้อนสังคมนะฮะจะมาแบบ พ่อนี่เหม็นเหล้ามากเลยนะฮะพ่อจะมารับหนูทำไม พ่อรู้ไหมว่าหนูชอบอะไร กางเกงยีนที่พ่อใส่เนี่ยขี้เกลือขึ้นแล้วนะรู้ไหม <laughs> คือมันไม่ได้พูดแบบผมนะมันพูดแบบใส่อารมณ์เว้ย แล้ว จนกูต้องไปดูเลยนะเว้ยว่ากางเกงที่จ่ายไททศใส่นี่ขึ้นขี้เกลือไหม <laughs> มันก็บ่นๆนะมันตัวละครมันจะบ่นๆแบบพ่อหนูรับไม่ได้หนูไม่ชอบหนูอายคน <laughs> ซึ่งในเรื่องเนี่ยตัวละครมันไม่ได้มาเยอะนะเว้ยมันมา ฉากปัจจุบันต้นเรื่องกับท้ายเรื่องมันก็เอาอีกแล้ว จะมีซีนท้ายเรื่องครับเดินกลับมาบ้าน นี่พ่อชวนครูมาแดกเหล้าที่บ้านเลยเหรอ ตัวละครครูนี่ก็ตัวมดประชาชนนั่นแหละฮะซึ่งตัดมาฉากปัจจุบันคือเขาเป็นครูแล้วเป็นครูของลูกสาว ของบิลลี่นี่แหละครับ แล้วมันก็เข้าไปเคลียร์ในบ้านตัวละครมดประชาชื่นที่เป็นครูนะฮะปัจจุบันครูมดแล้วกันเขาก็จะเดินไป หยิบน้ำแข็งเพิ่มนะเอาถังน้ำแข็งไปจริงๆจะเข้าไปเคลียร์ในบ้านนี่แหละกับตัวน้องแอม แล้วก็ เข้าไปพูดว่าเนี่ยรู้ไหมพ่อหนูทำอะไรให้หนูบ้างแล้วก็ เชื่อไหมฮะตัวละครมันตอบมามันรู้ทุกอย่างเลยครับ เนี่ยพ่อคอยเอาเงินมาให้หนูนะ คอยมาเล่นกับหนูนะมันก็จะมีฉาก flashback เก่าๆนะครับแบบมีสอนหนังสือมีแบบพ่อแอบทำการบ้านให้หนูด้วย แล้ว มันพูดเยอะมากครับแล้วมันรู้ทุกอย่างแล้วมันก็แค่คาใจว่าพ่อรักหนูไหมหรือว่าทำไปตามเพราะแบบนั้นต้องทำอ่ะ แล้วก็พ่อก็แอมพ่อขอโทษอะไรเงี้ยฮะคือมันสอนเยอะมากครับมันเป็นการตัดต่อที่ เหมือนผมดูโฆษณาฟิโนมีนาเหมือนแบบดูไทยประกันชีวิต คือไม่ใช่ว่ามันแย่หรือมันไม่ work นะฮะเพียงแต่ว่ามันเป็นรสชาติที่คนไทยเราคุ้นเคยอยู่แล้วว่าแบบ ใช้วิธีนี้เล่าเรื่องอีกแล้ว คือเราจะคุ้นเคยกับไอ้รูปแบบนี้มาก เราเห็นมาเยอะมากในโฆษณาไทยนะฮะ แล้วผมมองว่าไอ้การเล่าเรื่องที่ดีเนี่ยมันน่าจะเล่าเรื่องผ่านการแบบการกระทำ หรือว่าให้เห็นอะไรสักอย่างโดยที่ไม่ต้องพูดทุกอย่าง สอนเราทุกอย่างก็ได้ครับให้ตัวละครมันได้สังเกตเรียนรู้แล้วก็เปลี่ยนไป เกิดการ พัฒนาของตัวละคร จริงๆช่วง หลังๆก่อนที่จะเข้าองค์สามนี่ก็มีนะฮะแบบช่วงเรียนจบก่อนจะเข้าคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็ มันไปริมทะเลแล้วก็ยืนคุยกันว่านี่เราเรียนจบแล้วนะ3 ปีเนี่ยแล้วก็มันตัดเพลงตัดอะไรเหมือนดูโฆษณาไทยประกันชีวิตเลยครับว่าเราก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะนะ แล้วก็มีด้วยความที่มันมี2คนเป็นนักร้องนะฮะก็คือคุณจ๋ายกับพี่เป้เขาก็มีซีนที่เล่นกีตาร์ร้องเพลงนะครับมีแบบมี MV กลางเรื่องด้วย <laughs> อันนี้ก็ทำให้ผมรู้สึกขำเหมือนกันนะแต่จริงๆผมก็ชอบแหละ มันมีตัวละคร2ตัวที่ผมรู้สึกว่ากลับบ้านไปแล้วแม่งโดนใส่อารมณ์ เหมือนกันเลยนะครับก็คือตัวบิลลี่แล้วก็ ตัวดาแต่ว่าตัวบิลลี่เขากลับบ้านไปเขาเจอพ่อเลี้ยงแม่งก็ด่าเลยครับมึงอีกแล้ว สร้างแต่เรื่องปวดหัวให้กูคือมาถึงก็ใส่อารมณ์เลยครับไม่มีการไล่ลำดับเลยว่าอะไรบ้างตบหน้าเลยอย่างเงี้ยฮะ ชกหน้าก็มีนะครับ แล้วก็หนีออกจากบ้านไปคือส่วนตัวดาตัวพี่เป้เนี่ยดาอินทละก็ ต้องไปบ้านแฟนแล้วก็โดนพ่อแฟนที่เป็นตำรวจเนี่ย คนที่เล่นนี่เขาเป็นนักพากย์นะครับเพราะพากย์เสียง พวกสมิธใน The Matrix อะฮะเสียงประจำฮิวโก้วิฟวิ่งแล้วก็แบบโดนด่าครับ อย่ามายุ่งกับลูกสาวกู กูจะเอาเด็กออกโอ้โหมันจะเป็นแบบ มากี่ครั้งระเบิดอารมณ์ใส่ทุกครั้งเลย <laughs> หน้าอย่างมึงเนี่ยนะจะเลี้ยงลูกกูได้นี่อะไรแบบเนี้ย คุ้นๆไหมครับมันจะเป็นเสียงคนพากย์ศาสตราจารย์สายมืดนะฮะสเนปในแฮร์รี่พอตเตอร์นะเสียงจะเข้มๆดุๆหน่อย พวกมึงมันเหี้ยเหลือเกิน <laughs> คือลองนึกภาพ acting ตามดูนะครับว่าตัวละครเนี่ยตัวพ่อตำรวจเนี่ย ปรากฏตัวกี่ครั้งนี่คือต้องขึงขังตลอดเวลามันจะมีอยู่ซีนหนึ่งอ่ะคือเอามือเนี่ย ทุบโต๊ะกินข้าว ผมไม่แน่ใจว่าข้าวหรือว่าโจ๊กเนี่ยแม่งกระเด็นเลยเฮียผมดูในโรงไม่ฮาชิบหาย <laughs> ซึ่งตัวพ่อเลี้ยงของบิลลี่เนี่ยก็ขึงขังไม่แพ้กันนะครับ มีเหล็กบ้างนะ มีในช่วงฉากที่เป็นฉากปัจจุบันนะครับที่ตัวบิลลี่แล้วก็ตัวมดเนี่ย คือเขาเนี่ยอยู่ในยุคปัจจุบันแล้วก็คือ เวลาต้องผ่านไปนานแล้วนะฮะคืออาจจะ make up ได้ไหม อาจจะทำให้ดูแบบแก่ขึ้นหรือไม่ก็เปลี่ยนบุคลิกสิตัดผมโกนหนวด อันนี้ก็คือไปในสภาพเดียวกับตอนที่เขายัง เรียนอาชีวะกันอยู่เลยนะครับ ครูก็เป็นครูที่เซอร์ผมยาวอ่ะ ตัวบิลลี่ก็เหมือนเดิมเลยครับสูบบุหรี่ก็คือคุณจ๋ายนั่นแหละครับคือเขาไม่ได้ เปลี่ยนตรงนี้เลยผมมองว่า น่าเสียดายนะนิดเดียวก็น่าจะเก็บรายละเอียดได้นะครับแค่นี้ยอมลงทุนนิดนึง อ่ะคลิปเริ่มจะยาวเกินกว่าที่ผมคิดไว้ละ จริงๆเหลืออย่างหนึ่งนะครับเป็น dialogue หนึ่งในหนังที่ผมฟังแล้วแม่งชักกะจี้ชิบหาย คือเป็น dialogue ที่ตัวละครดาเนี่ยเขาพูดไว้คือตัวพี่เป้นั่นแหละเดี๋ยวเราไว้ปิดท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ได้เวลามาสรุปกันก่อนจะแยกย้ายนะครับใครติดตามช่องผมมาเนี่ยก็จะรู้ว่าจะไม่ได้ให้คะแนนหนังนะก็จะเชิงพูดคุยอะ ว่ากันไปตามที่ชอบไม่ชอบนั่นแหละเป็นการที่แบบ วิพากษ์วิจารณ์หนังมากกว่าเพราะว่าตัวคะแนนเนี่ยมันไม่ได้สามารถจะการันตีได้นะว่า ไอ้8 2เรื่อง7 2เรื่องนี่มันไม่ได้เท่ากันหรอก มันก็เป็นการให้ด้วยความรู้สึกว่าอยู่ในเกณฑ์นี้แต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นมาก ผมมองว่าเราก็คุยกันไปเลยดีกว่านะครับ ก็ 4 Kings อาชีวะยุค 90 เนี่ยไม่ได้ถือเป็นหนังที่สมบูรณ์ perfect นะครับแต่ว่าด้วย องค์ประกอบหลายๆอย่างที่อยู่ในหนังเนี่ยชั่งน้ำหนักออกมาแล้วผมมองว่าข้อดีมันเยอะกว่า สำหรับ 4 Kings นะความรู้สึกวันนี้นะสำหรับหนังไทยด้วยกันที่เป็นหนังตลาดหนัง mass ในกระแสพวกนี้ครับก็ผมถือว่ามันใช้ได้และผมค่อนไปในทางที่ชอบสำหรับหนังไทยด้วยกัน ผมถือว่าตัวเองสื่อสารกับหนังเรื่องนี้ได้นะครับและหวังว่าหนังมันจะสื่อสารกับคุณนะฮะไม่ต้องเชื่อทุกอย่างที่ผมพูดที่รีวิว นะครับแล้วก็ย้ำนิดนึงนะมันไม่ใช่หนังที่เน้นสู้กันนะครับ ก็ถ้าอย่างนั้นก็ไปดูหนังแบบ นักเรียนเบียวๆแบบนักเลงนะครับอย่าง Crows Zero Tokyo Revengers หรือว่าเรื่องอันธพาลอะไรเงี้ยน่าจะเข้าท่ากว่านะ สำหรับค่ายเนรมิตหนังฟิล์มแล้วก็พ่วงกับคุณพุทธผมว่านี่เป็นการเริ่มต้นที่คุณภาพเลยนะครับ และผมมองว่าคนที่สนใจหนังเรื่องนี้คนดูเรื่องนี้ก็ไม่ได้น้อยนะครับจากที่ไปดูในโรงมาเนี่ย คือต้องบอกว่าไอ้ผลงานแบบนี้ไม่ค่อยมีให้เห็นเท่าไหร่ผมไม่รู้จะเรียกว่าหนังแนวอะไรนะแบบมันจะเป็นแนวแบบนะดูแบบ manly เท่ๆหน่อยนะครับ คืออาจจะมีผู้กำกับไม่ได้เยอะมากที่ทำแนวนี้อยู่นะครับ คือก็อยากจะดูหนังที่หลากหลายมากขึ้นนะครับไม่ได้อยากจะดูแค่แนวแบบ rom-com ผสมออฟฟิศ ผสมผีผสมกระเทยหนังแบบ rom-com ชนบท หนัง horror ผมเองก็เป็นแค่นักดูหนังเสียงเล็กๆคนหนึ่งนะครับและถ้าหากว่า มันเป็นไปได้นะครับก็อยากจะดูอะไรที่มันไม่ซ้ำซากกับแนวเดิมๆมีความแปลกใหม่หลากหลาย ผมอยากบอกว่าผมพร้อมมากที่จะอุดหนุนวงการภาพยนตร์ไทยนะครับในทุกช่องทางเพื่อผลักดันอุตสาหกรรมหนังไทยแบบจริงจังนะครับและถ้าหากว่าทางค่ายเนี่ย ลงทุนผลิตเรื่องนี้ออกมาเป็นแผ่นโฮมวิดีโอแบบ Blu-ray เนี่ย ผมยินดีมากที่จะซื้อแบบราคาเต็มอย่างไม่มีเงื่อนไขเลยนะครับแล้วก็แค่อยากได้เบื้องหลังอยากได้ commentary อะไรเงี้ย ก็ดีแล้วนะครับ ในส่วนของภาคต่อนะผมมองว่าจริงๆหนังเรื่องนี้ก็สมบูรณ์จบในตัวของมันได้อยู่แล้วนะครับถึงมันจะเน้นไปที่ชนกับอินก็ตาม ถ้ามีภาคต่อผมก็ยินดีไปดูเหมือนเดิมนะครับแต่อยากให้มันพัฒนาต่อไปให้มันดีกว่าเก่าอ่ะ หนังทุกวันนี้ก็มันยกระดับขึ้นไปเยอะแล้วในหลายๆรูปแบบนะครับผมคงต้องลงละพลาดอะไรในเรื่องข้อมูลที่มาที่ไปขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับฟังมาถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ จะเป็นเกียรติมากถ้ากดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้จะเป็นพระคุณมากเลยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปผมจอห์นนี่ลันนา
และอย่าเสือกมายุ่งกับลูกสาวกูอีก เพราะคนอย่างมึง ไม่มีอนาคต
ถึงพวกผมจะไม่มีอนาคต แต่ว่าผมก็มีหัวใจนะเว้ย
เหล่านี้มันไม่มีความหมาย อยากให้คิดทบทวนดูก่อน อย่าเลยน้องพี่ลองมาแล้ว